สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้จะพาทำซันซ่าอาโวคาโดค่ะ ค่ะก็จะมีอาโวคาโดมี ผักชี มีแตงกวา มีน้ำเลมอนค่ะ เกลือป่นค่ะ หอมแขก หอมใหญ่ พริกหวานค่ะ แตงกวาค่ะ มะเขือเทศค่ะ ข้าวโพดค่ะ มะกอกดำค่ะ กระเทียมค่ะ น้ำมันมะกอก พริกไทย ปาปริก้านะคะ เราจะเอาไว้จิ้มค่ะ ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ เราจะมาปรุง เครื่องก่อนค่ะ มะนาวค่ะ เลมอนนะคะ เกลือค่ะ จากนั้นเป็นน้ำมันมะกอกค่ะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ พริกไทยค่ะ ค่ะ วางพักไว้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาหั่นพริกหวานค่ะ หั่นเป็นเต๋านะคะ ก่อนทำอาหารล้างมือให้สะอาดค่ะ ประมาณนี้ค่ะ พักไว้ค่ะ จากนั้นเป็นพริกหวานสีแดงค่ะ หั่นเต๋าค่ะ พักไว้ค่ะ จากนั้นเป็นหอมแขกค่ะ หั่นเตาเล็กๆเหมือนกันค่ะ พักไว้ค่ะ จากนั้นเป็นหอมใหญ่ค่ะ ทุกอย่างล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะ หั่นเต๋าเหมือนกันค่ะ หั่นเต๋าเล็กๆค่ะ ค่ะ จากนั้นเป็นมะเขือเทศค่ะ ส่วนมะเขือเทศใครจะเอาเม็ดออกก็ได้นะ แต่เราไม่เอาออกค่ะ เราจะหั่นไปเลย หั่นเป็นเต๋าเล็กๆเหมือนกันค่ะ พักไว้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเป็นแตงค่ะ เอาเม็ดออกค่ะ หั่นเป็นเต๋าเล็กๆค่ะ พักไว้ค่ะ อาโวคาโดค่ะ มีดปลายแหลมค่ะ หั่นเป็นเต๋าเล็กๆค่ะ วางพักไว้ค่ะ ผักชีค่ะ ซอยสั้นๆค่ะ พักไว้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเป็นมะกอกค่ะ มะกอกก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกันค่ะ จากนั้นเป็นกระเทียมค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราเตรียมของพร้อมแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาผสมค่ะ หอมใหญ่ค่ะ มะกอกดำค่ะ หอมแดงค่ะ กระเทียมค่ะ พริกหวานค่ะ มะเขือเทศค่ะ แตงค่ะ พริกหวานสีเหลืองค่ะ ผักชีค่ะ ข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดต้มสุกแล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นเป็นอาโวคาโดค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากเราคนทุกอย่างเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาชิมดูค่ะ สีสันสวยมาก ชิมค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ พอดีแล้วเราก็จะพอแค่นี้ค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราคนเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนเสิร์ฟให้เรานำไปเข้าตู้เย็นก่อนนะคะ แช่เย็นๆก่อนค่ะ ค่ะ จากนั้นนำไปเข้าตู้เย็นค่ะ ค่ะ หลังจากออกจากตู้เย็นแล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเสิร์ฟคู่ตอร์ติยาชิปนะคะ ชิมค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ